ออกห้าง1.3 ล้านมือ2หรือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ประหยัดความแรงไปแล้วเนี่ย400,000กว่าบาท แล้วก็ที่สำคัญทุกคนได้เป็นตัว GR ท็อปสุดในรุ่นนะ บอกเลยว่าหายาก กับคันนี้เลย Toyota Cross 1.8GR Hybrid ปี 2022 Cross นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวไซส์ขนาดกลางๆนะ crossover ที่ไปลุยได้แบบสบายๆ แล้วก็ยังเป็นรถที่ดูสปอร์ตนะ ใครที่มีครอบครัวผมว่าคันนี้น่าจับต้องนะ ดูดีไซน์ด้านหน้าทุกคนตัว GR นะครับกระจังหน้าดีไซน์เฉพาะ GR นะนี่เป็นลักษณะสี High Gloss Black หล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ไฟหน้ามีสีฟ้าข้ามแบบนี้ หมายความว่าอันนี้คือรุ่น Hybrid นั่นเองนะครับ แล้วกันชนหน้าเนี่ยก็เป็นดีไซน์พิเศษเฉพาะตัว GR เลยนะ หน้าเขาจะดูหล่อกว่ารุ่นอื่นนะครับ ข้อเด่นของรุ่นนี้นะทุกคนก็คือเป็นตัว Hybrid คันนี้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ซึ่งคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ล้อแม็กลายพิเศษเป็นลาย GR นะ ปัดเงาตัดด้วยสีเทาดำเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะทุกคน ออปชั่นความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้ครบ คันนี้ได้หลังคาดำ black top หล่อๆแบบนี้กระจกหูช้างก็เป็น high gloss black โคตรเท่เลย ความเท่ของรุ่นนี้มาอยู่ที่ด้านหลังส่วนหนึ่งนะ เด่นสุดมาก่อนเลยก็คือไฟนะครับ ไฟเนี่ยเป็นโคมใสที่เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะ หลังคามันดำมา สปอยเลอร์ก็เท่มากมาเพราะมันสลักเน่ Hybrid แล้วก็ GR Sport ข้อเด่นข้อหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยถือว่าเป็นรถที่กว้างใส่ของได้ นั่นเลยเหมาะสำหรับครอบครัวมาก แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับได้พับราบไปได้ แล้วก็นี่ แล้วก็มีอันนี้มาให้ นี่เวลาปิดลงมาแล้วทุกคนมันสามารถจะใส่ของแล้วก็บังไม่ให้คนเห็นนะครับเผื่อว่าเป็นของมีค่าก็ถือว่ารักษาความปลอดภัยได้เนาะใครที่รถมือสองนะครับแล้วรู้สึกกังวลว่ารถคันนี้มีชนหนักนั้นด้วยความตัดต่อหรือกรอไมล์หรือเปล่านะครับที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเรามีการรับประกันให้หากพบว่าหลังสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยเราดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน 100% รวมถึงเราระบุในสัญญาซื้อขายด้วย ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งภายในทุกคนกว้างนั่งสบายดูเบาะที่ผมนั่ง ภายในถือว่าเป็นโตโยต้าที่ค่อนข้างทันสมัยครับหน้าจอแบบลอยแบบนี้ดูทันสมัยมากขึ้นแอร์ได้แอร์ดิจิตอลนะแล้วก็ตรง deck ตรงกลางเนี่ยถือว่าเรียบไม่เกะกะนะวางของวางมือแบบสบายๆ ภายในถือว่าชั่นมาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control หรือว่า Blind Spot Monitoring หรือระบบแจ้งเตือนในมุมอับ พวกนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าแน่นๆ ออปชั่นครบๆเลย แล้วก็เติมความหรูหราด้วยนี่ซันรูฟรถท็อปจริงต้องมีซันรูฟนะ อันนี้ถือว่าหล่ออยู่ คันนี้ราคาตัวเป็นแค่ 859,000 บาท ประหยัดกับแรงไปแล้วเนี่ย 400,000 กว่าบาททุกคน แล้วก็ถือว่าได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นตัว GR ท็อปถือว่าหายากทีเดียวนะครับ ใครที่อยากรู้จริงแล้วเรามี 2 สาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่กรุงเทพซื้อรถมือ 2 ซื้อความสบายใจต่อได้นะครับ ที่เจมอ๊อกเล็ตธ์ออโต้